สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เวลาที่มีหนุ่มๆมาจีบ หัวใจของคุณสาวๆ ก็มักจะเต้นแรงเป็นธรรมดา หากหนุ่มคนนั้น คือหนุ่มที่คุณก็เล็งเอาไว้ หรือเป็นหนุ่มในสเปค เพราะถือว่าเสน่ห์ของเรายังทำงานได้ดี ลองคบกันดู ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสเต็ป เวลาที่คบใครเป็นแฟน แต่ก่อนที่คุณจะลองคุยไปถึงขั้นคบกันนั้น ขอแนะนำว่าให้คุณเช็คให้ดีซะก่อน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 พฤติกรรมของผู้ชายที่มาจีบมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ก่อนคุยขอดู Facebook สิ่งที่คุณต้องเช็คเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือ Facebook ครับ เพราะหากเขายอมให้คุณเข้าไปดูแล้วก็สบายใจขึ้นมาหน่อย แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับ เช็คให้ดีว่าเขามีการลงรูปคู่กับผู้หญิงคนไหนไว้หรือไม่ หากมีก็ต้องเข้าไปส่องให้แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกับเขา เป็นเพื่อน เป็นญาติ หรือเป็นแฟนสาว เชื่อว่าเรื่องแบบนี้คงไม่ต้องบอกเยอะหรอกจริงไหมครับ เดินหน้าส่องเต็มที่ดีกว่ามารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอ้อแล้วเช็คให้ดีด้วยนะว่านี่คือเฟซจริงของเขาหรือเปล่าครับ ข้อที่ 2 ติดครอบครัวจนเกินไป ก่อนอื่นคุณต้องชั่งใจไว้นิดหนึ่ง หากผู้ชายคนนี้ชอบอ้างครอบครัวตลอดเวลา การที่ผู้ชายรักครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การที่เอะอะอะไรก็อ้างครอบครัว อ้างพ่อแม่ มีธุระต้องไปกับพ่อแม่ ไม่ว่างทั้งวันรับสายไม่ได้ เพราะถึงแม้ผู้ชายคนนั้นจะรักพ่อแม่เขาแค่ไหน แต่เขาก็สามารถแบ่งเวลามาให้คุณได้ หากติดครอบครัวขนาดนี้ล่ะก็เช็คให้ดีนะครับ คุณสาวๆ ครอบครัวที่เขาหมายถึงคือพ่อแม่หรือเมียกันแน่ครับ ข้อที่ 3 ไม่ชอบรับสายไม่ค่อยตอบแชท เป็นอีกเรื่องที่คุณสาวๆควรฉุดคิดไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะการที่เขาไม่ค่อยรับสายหรือตอบแชทเป็นเพราะเขายุ่งจริงๆ หรือเขาอยู่กับแฟนของเขากันแน่ เพราะไม่มีใครหรอกนะที่จะยุ่งอยู่ตลอดเวลา หากเขาไม่มีใคร เขาจะพยายามรับสายคุณหรือรีบโทรกลับทันทีครับ ข้อที่ 4 ระวังคำหวานหว่านเสน่ห์ ผู้ชายปากหวาน พูดเพราะเอาอกเอาใจเก่ง โรแมนติกมากๆ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนดีเสมอไปครับ เพราะหนุ่มเจ้าชู้มักจะมี skill ของนักล่าสูง และรู้ว่าควรพูดอย่างไร ผู้หญิงจึงจะตกหลุมรักได้นั่นเองครับ ข้อที่ 5 รูปไม่ได้บอกทุกสิ่ง บางครั้งที่หนุ่มๆของคุณส่งรูปมาว่าทำอะไรอยู่ หรืออยู่ที่ไหนไม่ได้หมายความว่าเขากำลังทำในสิ่งนั้นอยู่จริงๆนะครับ บางทีรูปที่ส่งมาก็อาจจะเป็นรูปถ่ายที่เก็บไว้นานแล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นหากจะให้ชัวร์จริงๆวิดีโอคอลเลยจะดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 พฤติกรรมของผู้ชายที่มาจีบมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆที่กำลังเจอผู้ชายที่เข้ามาจีบคุณอยู่พอดีแล้วก็ลองนำเอาไปใช้กันดูนะครับ จะได้รู้ทันถึงพฤติกรรม และสามารถป้องกันแก้ไขได้ทันครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ